ครับนักศึกษา สไลด์แล้วก็คลิปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นการคำนวณค่าขนาดอิทธิพล ของความแตกต่างนะครับหรือว่า Difference Based Family ซึ่ง เป็นค่าสถิติ ที่เหมาะสมสำหรับการวิเคราะห์ความแตกต่างโดยเฉพาะของ ระเบียบวิธีการวิจัยเชิงทดลองนะครับซึ่ง เราอาจจะต้องการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมหรือเราอาจจะอยากเปรียบเทียบค่าเฉลี่ย ก่อนและหลัง นะครับการทดลองนะนี่ก็จะเป็นกลุ่ม Difference Based Family ซึ่งตามชื่อมันก็คือเปรียบเทียบนะซึ่งปกติแล้วก็จะเป็นการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของกลุ่ม 2 กลุ่มนะครับ ในคลิปต่อมานี้นะครับก็จะเป็น อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือ Association-Based Family นะครับ Association-Based Family เนี่ยก็เป็นการประมาณค่าขนาดของความสัมพันธ์หรือความแปรปรวนร่วมระหว่างตัวแปร 2 ตัวขึ้นไป เช่นเราอยากจะศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร x กับตัวแปร y นะครับ ลักษณะของค่าขนาดอิทธิพลกลุ่มที่ศึกษาความสัมพันธ์เนี่ยก็เหมาะสมสำหรับงานวิจัยเชิงสหสัมพันธ์ที่ต้องการศึกษาความสัมพันธ์ของตัวแปรหรือศึกษา ความสัมพันธ์เชิงทำนายของตัวแปรนะครับ นะ ฉะนั้น ค่าขนาดอิทธิพลของความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร ในการ สอนครั้งนี้เนี่ยอาจารย์จะเน้นเฉพาะตัวแปรที่เป็นตัวแปรเชิงปริมาณซึ่งมีค่าต่อเนื่องนะครับ ฉะนั้น ถ้ามันเป็นค่าต่อเนื่องหรือเป็นตัวแปรเชิงปริมาณเนี่ยกลุ่มของค่าขนาดอิทธิพล ที่ใช้ประมาณค่า นะครับเพื่อระบุความสัมพันธ์ของตัวแปรเชิงปริมาณซึ่งมันมีมากกว่าสามารถทำได้มากกว่า2ตัวขึ้นไป นะครับซึ่งค่าขนาดอิทธิพลนั้นเนี่ยก็จะเป็นการวิเคราะห์ ที่เราใช้ในการหาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรที่ถูกวัดจาก สิ่งเดียวกัน โดยปกติสมมติว่าถ้านักจิตวิทยาศึกษาคนเดียวกันใช่ไหมครับเราก็จะศึกษาปรากฏการณ์เกี่ยวกับพฤติกรรม นะ2ตัวแปรที่เราวัดจากคนคนเดียวกัน แต่ถ้าเป็นศาสตร์สาขาอื่นเช่น สัตววิทยาอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะศึกษาสัตว์ หรือชีววิทยาเนาะหรือถ้ามันเป็นถ้าเป็นสายวิทยาศาสตร์สายอื่นเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งของอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าในที่นี้ขอยกตัวอย่างที่เป็น ตัวอย่างที่เกี่ยวข้องกับจิตวิทยาสมมติว่า อาจารย์สนใจว่าการควบคุมตนเองจะมีความสัมพันธ์กับผลการทำงานหรือไม่นะครับดังนั้น สิ่งที่อาจารย์ต้องการศึกษาก็คือว่า นะครับ การควบคุมตนเองเนาะสมมติว่าการควบคุมตนเองที่เกิดเป็นตัวแปร x ใช่ไหม ว่าสัมพันธ์กับตัวแปร y ก็คือผลการทำงานหรือไม่นะครับดังนั้นอาจารย์ก็จะเก็บคนตั้งแต่คนที่1นะครับไปจนถึงคนสุดท้ายนะครับ ก็เรียกว่าเป็นคนที่ n เนาะงั้นคนที่ 1 สมมติชื่อนาย A อย่างเงี้ยนะครับเราก็ ไปวัดการควบคุมตนเองของนาย A ก็จะได้ x คะแนน x ของนาย A นะแล้วเราก็ไปวัดผลการทำงานของนาย A เราก็จะได้คะแนน y ของนาย A ดังนั้นจะเห็นได้ว่าตัวแปร 2 ตัวแปรนั้นถูกวัดจากคนคนเดียวกันก็คือนาย A นะครับเช่นเดียวกันใน B การวัดการควบคุมตนเองก็จะได้คะแนน xb ของนาย B เงี้ยวัดผลการทำงานก็เป็นค่า yb นะครับฉะนั้นจะเห็นได้ว่า นะตัวแปร 2 ตัวแปรนี้มันถูกเก็บ หรือถูกวัดมาจากคนเดียวกัน นะครับทีนี้ข้อสังเกตของการคำนวณค่าขนาดอิทธิพลที่ระบุความสัมพันธ์ของตัวแปรเชิงปริมาณที่มีค่าต่อเนื่องเนี่ย นะครับ อย่างที่อาจารย์อธิบายเมื่อกี้นะครับ x และ y มักจะเป็นสัญลักษณ์ทางสถิติที่แสดงถึงตัวแปรที่เรากำลังสนใจอยู่ นะครับซึ่งเราสามารถที่จะเลือกใช้ตัวแปรอื่นก็ได้สมมุติว่าอาจารย์ไม่อยากใช้ตัวแปร x ใช่ปะเราอาจารย์อาจจะใช้ตัวแปร con อย่างเงี้ยก็แปลว่า control ผลการปฏิบัติงานอาจารย์ก็อาจจะใช้ชื่อตัวแปรว่า PR performance อย่างเงี้ย นะครับก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่า x กับ y เนื่องจากว่าเราคุ้นเคยกับตัวแปร x กับตัวแปร y อาจารย์จึงใส่มาให้เราเป็น x กับ y เนาะ ฉะนั้นถ้ามี คนจำนวน n คนดังนั้นจะมี x และ y จำนวน n ข้อมูลเช่นเดียวกันสมมุติว่าถ้าเราเก็บข้อมูลมา100คนใช่ไหม ดังนั้น x อันนี้ก็คือเป็นคนที่100 y ก็จะเป็นคะแนนของคนที่100เช่นเดียวกันดังนั้นข้อมูล x และ y จึงถูกวัดจากคนคนเดียวกันโดยส่วนใหญ่ นะโดยส่วนใหญ่ แต่อย่างไรก็ตามมันจะมีงานวิจัยบางประเภทที่ เราอาจจะวัด ตัวแปร x กับ y จากต่างคนหรือต่างกลุ่มตัวอย่างก็ได้แต่ว่า กลุ่มตัวอย่างทั้งสองกลุ่มนั้นเนี่ยอาจจะต้องเป็นกลุ่มที่มีความสัมพันธ์หรือมีการเชื่อมโยงกันมาก มีปฏิสัมพันธ์กันมาก เช่น พ่อกับแม่สามีกับภรรยาอะไรเงี้ยเป็นต้นแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มากกว่าร้อยละ 95% จากงานวิจัย ทางฝั่งเราเนี่ยก็จะวัด จากคนคนเดียวกันใน2ตัวแปร นะถ้าเราศึกษา2ตัวแปรก็วัด2ตัวแปรในคนคนเดียวกันเนาะ ทีนี้ ค่าขนาดอิทธิพลของความสัมพันธ์ นะครับจะตอบคำถามอะไรได้บ้างอันแรก ตอบได้เลยว่าตกลงมีความสัมพันธ์กันไหม เอาแบบ ฟันธงเลยซ้ายหรือขวานะ ก็คือ relationship exists หรือเปล่า ถ้าไม่มีนะก็คือ0มีก็คือแตกต่างจาก0อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ โอเค สมมติว่าถ้าเราหาความสัมพันธ์แล้วมันมีความสัมพันธ์นะ จะรู้ได้อย่างไรว่าความสัมพันธ์นั้นเป็นความสัมพันธ์ระดับมากหรือระดับน้อย นะครับ ค่าขนาดอิทธิพลพวกนี้ก็สามารถระบอกความเข้มข้นของความสัมพันธ์ได้ นะว่า น้อยหรือมากนะครับ นอกจากนี้ นะเรายังสามารถบอกทิศทางหรือประเภทของความสัมพันธ์ว่าเป็นแบบใดบ้างนะครับถ้าเราเรียนในวิชาอื่นเนี่ยอาจารย์บางท่านอาจจะสอนแล้วว่าความสัมพันธ์ก็จะมีความสัมพันธ์ทางบวก ความสัมพันธ์ทางลบหรือว่า ไม่มีความสัมพันธ์เลย นะครับนี้เดี๋ยวประเด็นว่าในเรื่องของการดูความเข้มข้นนะของความสัมพันธ์แล้วก็ทิศทางความสัมพันธ์เนี่ยเราก็จะค่อยสอนไปเรื่อยๆในสไลด์ถัดๆไปเนาะ โอเคทีนี้ถ้าเราจะคำนวณความสัมพันธ์ของตัวแปรเชิงปริมาณที่มีค่าต่อเนื่องเนี่ยนะครับเขาบอกว่าข้อตกลงเบื้องต้นก็คือคำว่าข้อตกลงเบื้องต้นก็คือจะต้องเป็นไปตามนั้น นะครับถึงจะวิเคราะห์ถูก เนาะ อันแรกคือตัวแปร x และ y เป็นตัวแปรสุ่มคำว่า x และ y เป็นตัวแปรสุ่มก็คือเป็นตัวแปรที่เกิดขึ้นจากการเก็บข้อมูล นะครับเก็บข้อมูล นะ2ไม่มีการแยกว่าตัวแปรใดเป็นสาเหตุของอีกตัวแปรหนึ่งนะครับลักษณะของความสัมพันธ์นะถ้าเราพูดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบ descriptive เนี่ย นะครับ relationship เนี่ย เราจะใช้ลูกศร2หัว ก็คือสมมุติ x กับ y คำว่าลูกศร2หัวก็คือไม่มีการแยกว่าตัวแปรใด จะเป็นสาเหตุของอีกตัวแปรหนึ่ง นะครับ นะเราเอา y ขึ้นก่อนก็ได้นะเอา y ขึ้นก่อนก็ได้ แล้วก็เอา x ตามก็ได้ก็วิเคราะห์ได้เป็นค่าเดียวกัน เนาะอีกอันหนึ่งก็คือรูปแบบของความสัมพันธ์เป็นแบบเส้นตรงนะครับเดี๋ยว ค่อยอธิบายว่าเป็นยังไงเนาะ นะแล้วก็ตัวแปรทั้งสองมีระดับการวัด นะที่เป็นข้อมูลเชิงปริมาณก็คือระดับการวัดแบบ interval ขึ้นไปคือ interval กับ ratio scale อันนี้ก็เป็นข้อตกลงเบื้องต้นในการใช้ค่าสถิติเพื่อวิเคราะห์ให้ถูกต้องนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะวิเคราะห์ ค่าเป็นตัวเลขออกมานะ เราสามารถที่จะพิจารณา ทิศทางของความสัมพันธ์ของตัวแปรได้จาก การดูผังของการกระจายภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า scatter plot scatter plot ก็เป็นกราฟที่แสดงการกระจายของข้อมูลทุกคู่ นะครับโดยที่เราจะกำหนดจุดพลอตให้แกนแนวนอน นะ เป็นโดยปกติแล้วแนวนอนก็จะเป็นตัวแปร x เนาะส่วนแกนตั้งก็จะเป็นตัวแปร y นะจากตัวอย่างของอาจารย์สมมติว่าอาจารย์เก็บข้อมูลมา10คน นะครับอาจารย์ต้องการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างอายุกับความผาสุกเนี่ย ฉะนั้นอายุเป็นตัวแปร x ใช่ไหมก็อยู่ในแกนนอน แนวนอนเนาะส่วนตัวแปร y ความผาสุกก็อยู่ในแนวตั้งนี้ นะอาจารย์จะต้องทำยังไงแผนผังการกระจายก็คือว่าก็แมปสิสมมุติว่าคนที่1อายุ20ความผาสุก24ดังนั้นเราก็ไปดูอายุ20อยู่ตรงนี้ ความผาสุก24อยู่ตรงนี้เราก็แมปไป นะครับแมปจุดแรกไปตรงนี้ เนาะคนที่2อายุ22ความผาสุก22นะครับก็คือจุดนี้ คนที่3อายุ22ความผาสุก25คือจุดนี้ นะดังนั้นเราก็แมปจุดไปเรื่อยๆจนกระทั่ง เราได้การจุดทำจุดดอทเนี้ยครบนะครับข้อมูลทั้งหมดทั้ง10คนและเราจะเห็นได้ว่าไอ้จุดดอทเนี่ยมันทำให้เราเห็นโครงร่างหรือรูปร่าง อะไรบางอย่าง ถ้ามันเป็นกลุ่มแบบนี้ที่อาจารย์วงกลมเนี่ยเราก็จะพอเห็นทิศทางได้ว่าสมมติว่าอาจารย์จะขีดเส้นตรงซึ่ง อาจารย์คาดว่าจะเป็นเส้นตรงที่อยู่ใกล้เคียงกับจุดทุกจุดนะครับเช่น เส้นตรงนี้จะเป็นเส้นตรงที่ใกล้เคียงกับจุดทุกจุดมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเส้นตรงนี้ก็จะเป็นตัวแทนที่ทำให้เรารู้ว่า นะลักษณะของกราฟแผนผังการกระจายมันเป็นไปทิศทางไหนนะครับจากกราฟตัวนี้มันทำให้เราเห็นว่ามันจะเป็นทิศทางแบบขึ้นภูเขาทางด้านขวาอย่างนี้ใช่ไหม นะครับฉะนั้นถ้าเราเห็นลักษณะกราฟแบบนี้แล้วเราก็จะ พิจารณาได้ว่าความสัมพันธ์มันเป็นอย่างไรนะครับซึ่ง ตัวอย่างกราฟนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์ทางบวก นะความสัมพันธ์ทางบวกเนาะ ทีนี้ นะครับ ความสัมพันธ์ทางบวกคืออะไรนะ ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่าเป็น positive relationship นะจริงๆแล้วภาษาที่อาจารย์ชอบจำมากที่สุด แล้วก็จะทำให้เราไม่งงก็คือมันมาจากคำว่า direct relationship นะครับ direct relationship นะคำว่า direct relationship ก็คือว่า เป็นความสัมพันธ์ในทิศทางเดียวกัน นะหมายความว่าอย่างไรหมายความว่า ถ้าตัวแปร x สูงตัวแปร y จะสูงด้วยดังนั้นก็จะเป็นสกับสใช่ไหม แต่ถ้า ตัวแปร x ต่ำ ตัวแปร y ก็จะได้คะแนนต่ำเช่นเดียวกัน นะยกตัวอย่างดูจากภาพ ภาพนี้เป็นการศึกษาปริมาณเวลาการอ่านหนังสือกับคะแนนสอบอย่างเงี้ยสมมติว่าเราพลอตได้ เป็นลักษณะของนี้ ใช่ไหมเวลาแล้วเราก็ขีดเส้นตรงที่คิดว่าน่าจะลากผ่านไอตัวจุดได้มากที่สุด ทิศทางมันก็จะเป็นขึ้นแบบนี้ใช่ปะ นะครับลองมาดู นะ กฎเมื่อกี้บอกว่าไงถ้าเป็นความสัมพันธ์ทางบวกหรือความสัมพันธ์ในทิศทางเดียวกันคะแนนอันนึงสูง นะ คะแนนอีกอันนึงก็สูงเช่นเดียวกันยกตัวอย่าง ถ้าคะแนน x สูงตรงนี้ใช่ไหม ถ้าเราไปแมปคะแนน y แล้วก็จะเป็นคะแนนสูงเช่นเดียวกัน แต่ถ้าคะแนน x ต่ำ ถ้าเราไปแมปในแกน y ก็ได้คะแนนต่ำเช่นเดียวกัน นะครับอันนี้ก็จะเห็นว่า ความหมายของมันคือ direct relationship หรือความสัมพันธ์ในทิศทางเดียวกันเวลาวิเคราะห์เราก็จะบอกว่าเป็นความสัมพันธ์ทางบวก นะครับดังนั้นอย่าหลงนะครับว่าความสัมพันธ์ทางบวก ให้ความหมายเฉพาะอันนึงสูง ตัวแปร x สูงตัวแปร y ก็จะสูงอย่างนี้ไม่ใช่นะมันมี x ต่ำตัวแปร y ก็จะต่ำเช่นเดียวกันถ้าเราวิเคราะห์ภาพแบบนี้ตามที่อาจารย์ นะแมปให้เราตรงนี้เราก็จะเข้าใจคำว่า สูงกับสูงต่ำกับต่ำเป็น direct relationship เนาะ นะครับดังนั้นจากโจทย์นี้ถ้านายกใช้ปริมาณเวลาอ่านหนังสือมาก นะเราก็จะพบว่าเมื่อไปดูคะแนนสอบของเขาคะแนนสอบเขาก็ได้คะแนนมากหรือสูงเช่นเดียวกัน โอเคอีกอันนึงเป็น ความสัมพันธ์ทางลบ ความสัมพันธ์ทางบวกเมื่อกี้ให้จำคำศัพท์ว่า direct ใช่ไหมทิศทางเดียวกันแต่ความสัมพันธ์ทางลบให้จำคำว่า inverse ก็คือในทิศทางตรงกันข้ามกัน หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าถ้าตัวแปร x สูงตัวแปร y จะต่ำ ส่วนตัวแปร y สูงค่า x ก็จะต่ำนะครับดังนั้น นะถ้า x สูง นะครับ y ก็จะต่ำ เนาะเช่นเดียวกันถ้า x ต่ำ y ก็จะสูง นี่ก็แสดงว่าอะไร2อันนี้2ตัวแปรนี้ inverse กันก็คือเป็นไปในทิศทางตรงกันข้ามกัน ยกตัวอย่างนะครับ จำนวนการนอนหลับ นะมีความสัมพันธ์ทางลบกับความผิดพลาดนะจำนวนการนอนหลับ มีความสัมพันธ์ทางลบกับความผิดพลาด มาดูกันถ้าจะนอนหลับมากก็คือตรงนี้ใช่ไหมนอนหลับมากเราจะพบว่า ความผิดพลาดก็จะน้อย แต่ถ้า นอนหลับน้อยตรงนี้ เราจะพบว่าความผิดพลาดก็จะมาก นะครับจะเห็นได้ว่า นะมันก็จะเป็นในลักษณะที่ตัวแปร2ตัวแปรนั้น inverse กันก็คือเป็นไปในทิศทางตรงข้ามกันเราจะเรียกมันว่าความสัมพันธ์ทางลบ นะ อีกอันหนึ่งคือไม่มีความสัมพันธ์กัน no relationship ถ้าไม่มีความสัมพันธ์กันเนี่ยเราจะพบว่าตัวแปร x และตัวแปร y มีการเพิ่มลดไม่สอดคล้องกัน นะครับคำว่าเพิ่มลดไม่สอดคล้องกันเช่นสมมุติว่าเราจับที่ตัวแปร x นะคะแนนสอบกับคะแนน reading มีความสัมพันธ์กันไหม สมมติว่าคุณได้คะแนนสอบ ตรงนี้ 17 คะแนน คะแนน reading คุณได้คะแนนประมาณ 28 คะแนน นะ คุณได้คะแนนสอบ 25 คะแนน คุณได้คะแนน reading ประมาณ 29 ถึง 30 คะแนน นะ คุณได้คะแนนสอบ 21 คะแนน reading คุณก็ได้อยู่ 28 คะแนน ดังนั้นจะเห็นได้ว่า นะครับ x เพิ่ม แต่ y ก็ไม่ได้เพิ่มตามหรือไม่ได้ลดตาม ดังนั้น นะครับ ลักษณะแบบนี้เวลาเราพลอตเป็นไอตัวกราฟนะ มันจะเป็นลักษณะวงกลมแบบนี้ ซึ่งเราไม่สามารถบอกทิศทางของมันได้นะครับ นี่ก็คือ ความสัมพันธ์เป็นศูนย์หรือไม่มีความสัมพันธ์กัน เนาะ นะครับ อันนี้ก็ เป็น ข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่ อยากจะให้เราเห็น concept ของความสัมพันธ์หรือค่าขนาดอิทธิพล ที่เราตอนนี้เรายังไม่ได้คำนวณค่าขนาดอิทธิพลนะ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่ concept ของการใช้กราฟเพื่อดูความสัมพันธ์ของตัวแปร นะครับ